กระชังแตกพี่น้อง เบ็ดสามคันนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้าๆนักตกปลานะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเขยสกลคนทำมาหากินนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับน้าเปียกก็มีโอกาสพาออกหมายนะครับผม วันนี้ออกมาหมายใหม่นะครับ หมายเปิดใหม่นะครับวันนี้ พิกัดก็อยู่ตรงข้ามกับบ่อผู้ใหญ่นันบางน้ำเปรี้ยวนะครับผม บ่อผู้ใหญ่นันจะอยู่ข้างหลังผมนะครับ รถก็จอดตรงถนนเลยนะครับ แต่บ่อเปิดใหม่จะอยู่ตรงข้ามนะครับผม เนี่ยนะครับผม ก็มารอดูกันนะครับ ยังไม่แน่ใจว่าค่าคันจะเท่าไหร่นะครับผม ในเพจบอกว่าสองร้อยนะครับ แต่เข้าไปถามข้างในเขาบอกว่าคันละร้อยนะครับ ก็รอดูก่อนนะครับว่าเขาจะเก็บคันละเท่าไหร่นะครับผม สำหรับวันนี้ก็มาลงเป็นงานปลาสวายนะครับ ได้ยินว่าข่าวว่าปลาสวายปลาบึกเยอะนะครับ แต่เห็นขึ้นน้ำก็เยอะจริงๆแหละนะครับผมจะเข้าหรือเปล่าแค่นั้นนะครับผม วันนี้ก็ตีอ่อยลงไปแล้วนะครับ สี่ไม้ห้าไม้นะครับ ตีอ่อยก่อนนะครับ เอาเหยื่อลงไปกองไว้ก่อน สำหรับวันนี้ก็จะลงเบ็ดประมาณสี่คันนะครับ เหยื่อก็จะเป็นเหยื่อขนมปังนะครับ ผสมกับไผ่เขียวนะครับ เหยื่อที่ปั้นนะครับ แล้วก็ ปลายสายจะเกี่ยวด้วย ขนมปังฟาร์มเฮาส์นะครับผม แล้วก็หัวเชื้อหน่อยนึงนะครับ หัวเชื้อก็ลองนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้ผลหรือเปล่านะครับนะ สำหรับวันนี้ก็มากับตาอ้วนนะครับผม ปลาอ้วนเรานะครับ นั่งขึมอยู่ปลายังไม่ได้ว่างั้นนะครับผม ก็มีน้ำใหม่นะครับผม ก็ขอให้มันหมานนะครับวันนี้ วันนี้ก็มาสามคนนะครับน้านาดของเราไม่ได้มานะครับผม ก็โอเคครับผม เดี๋ยวรอลุ้นเป็นกำลังใจนะครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบบ่อครับ นี่นะครับ บ่อใหม่นะครับ บ่อนี้บ่อเปิดใหม่นะครับผม น้าของเราก็เข้าไปข้างในเยอะแล้วนะครับ สำหรับบ่อผู้ใหญ่นั้นอย่างที่ผมบอกนะครับ อยู่ข้างหลังนะครับ นะก็ที่เคยมาก็น่าจะจำได้นะครับ กอไผ่เยอะๆนะครับผม หน้าบ่อ ก็โอเคครับนะ เดี๋ยวรอลุ้นไปด้วยกันนะครับ ว่าจะมีตัวใหญ่ๆส่งผลงานหรือเปล่านะครับ โอเคครับ อธิบายให้พี่น้องเขาฟัง สำหรับ บ่อใหม่นะครับวันนี้เรามาบ่อใหม่ก็ต้อง ไม่รู้ว่าปลามันจะกินยังไงเราต้องรวมฝูงปลาก่อนนะครับนะเดี๋ยวผมจะตีอ่อยไปก่อนนะครับ ตีสักสี่ห้าไม้นะครับตีทิ้งไว้ทิ้งไว้นะครับก็สังเกตนะครับจะไม่มีรวงเบ็ดนะครับผม มีเฉพาะตะกร้อแล้วก็ขนมปังนะครับ ก็คืออ่อยแหละนะครับผมรวมกลุ่มปลาไว้ก่อน โอเคครับผม โอเคครับเดี๋ยวให้ดูเหยื่อสำหรับวันนี้นะครับผม ก็จะมีทั้งขนมปังขาวนะครับ แล้วก็ขนมปังผสมไผ่เขียวนะครับนะ ก็มารอลุ้นกันว่าจะได้ผลหรือเปล่านะครับ สูตรนี้ก็ยังไม่เคยเอาไปลงไหนนะครับ มาลงบ่อนี้บ่อแรกนะครับขนมปังขาวผสมไผ่เขียวนะครับ สำหรับปลายสายก็เดี๋ยวผมนะเปียกจะให้ดูนะครับผม โอเคครับสำหรับปลายสายนะครับก็จะมีประมาณนี้แหละนะครับผม ก็จะเกี่ยว ห้อยท้ายด้วย ขนมปังขาวนะครับแล้วก็ใส่หัวเชื้อไปหน่อยนึงนะครับเบ็ดดวงหนึ่งนะครับห้อยปลายนะครับผม ก็มีแค่นี้นะครับผมก็รอลุ้นกันครับผม
มาแล้วครับตัวแรกตัวแรกครับ ทำไมไม่ใช้ใช้ตัวใหญ่ตัวอ้วน
อุ้ยปลาจีนปลาจีนไง แล้ววันไหนอ่ะ จีนนี่ผีปะ ไม่ไม่ไม่
ไม่จังไหนไม่ใต้กล่องอยู่
ไม่จับกล้องสิ ตัวไหนเอานี่ไหมผม โอ้ปลาจีนจริงๆด้วยครับผม อุ้ย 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 โอ้
เรื่องมันพันกันนะ
มันลงเลย ตัวสวยครับตัวสวย
รอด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 ใต้ ของตาอ้วนรอดใต้ ครั้งเดียวมันก็ผ่านแล้วเออนั่นน่ะไม่ต้องได้พันกัน
โอ้ยเอารอดผมไป อู้ตัวปลาจีนนะสวยสวย
เอาครับดูดูความวุ่นวายของได้ปลาตัวแรกครับ
แบกไปก่อน เอาละพี่น้องเอ้ย ตัวแรกของเราครับผม มาแล้วครับนะฮะ พื้นที่มันจำกัดนะครับมัน ก็ต้องประมาณนี้แหละ
ครับตัวแรกมาแล้วครับ อุ๊ย เอา เอาทางไหนดี
อุ้ย ตัวสวยมาก โอ้โหติดมุมนะครับ ตัวแรกครับผมน่าจะประมาณโลนิดๆนะครับนะโอ้แจ๋วครับผม เอา หน้าดินครับตัวนี้ ผ่านกันอีกแล้ว อืม ติดป่ะปลา ปลาก็เริ่มเข้าแล้วนะปลายี่สกก็มีมาสองตัวแล้วนะครับ พอดีเพิ่งจะได้ถ่าย ลงคลิปเปิดกล้องนะครับ ปลาจีนก็ได้มาตัวหนึ่งนะครับตัวก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ โอ้ก่อกันมุนในปุยบ้านนี่
เรียบร้อยแล้ว
อันนี้ปลาจีนนะครับนะ ทุ่นลอยนะครับผม อัดออกมาไหม เบียงมันออกมาเบียงมันออกมาโอ้ยปลาอย่าง ปลาจีนน้อย
บนหน่อยแล้วครับ เท่าเท่าตัวแรกแล้วมาเอาเนื้อมาตั้ง
ตัวสวยอยู่ครับนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ตัวก็ประมาณโลนะครับ ต้องขออภัยนะนะพื้นที่มัน ไม่กว้างนะครับนะ ก็นี่นะครับก็ประมาณโลนึงแหละนะครับผม น้ำใหม่ของเราอัดขึ้นมานะครับ ปลาจีนนี่หลุดไปสองทีแล้วนะครับติดยากมากนะ โอเคครับนะเดี๋ยวลุ้นตัวต่อไป
ย่อเข้าไป อุ้ยยี่สก งานแล้วยี่สก สกใสสวยอยู่ครับ
ยี่สกกินทุ่นครับพี่น้อง แจ๋ว เอาเอาเอาอื้อตาย ตายอะไรก็ไม่รู้ทีนี้เอา อื้อ ปลาอยู่ไหนก็ไม่รู้ พี่น้องเอ้ย เป็นไงล่ะมันมันเลี้ยวๆมาอย่างนั้นน่ะ พลาด
ติดอยู่
พลาดแล้วครับ
แต่ว่าตัวน้อย
ติดอยู่ว่างั้น น่าจะตัวเล็กยี่สกหรือเปล่า ยี่สกมันมาวนนะครับว่าแล้วปลาทำไมปลามันวนดีจังนะครับ แล้วมันไม่ค่อยติดนะครับ อืมนี่ตัวที่สองนะครับยี่สกกินทุ่นนะครับ ยี่สกโอ้โหตัวผอมมากครับตัวแคะนะครับ โอเคเก็บไว้ก่อนครับนะ ลุ้นตัวต่อไปครับ
ครับ ตัวนี้รู้สึกว่าจะตัวใหญ่นะครับ
เฮ้ยหลายแต่ไหม
ฮะ เฮ้ยมันต้องเอาอันนี้ใหญ่วะ
อุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ใหญ่ยี่หลีบ่
อุ้ยไม่พูดนะโอ้ยยี่ดิ
เดี๋ยวนะครับ สอง
ไปวะ
อยู่กันสองคนครับอยู่กันสองคน
อู้ไปจีนไปจีน
เดี๋ยวครับ
ไปนะไป
เดี๋ยว
อู้กว่าหมอกตามันเลยสิไม่เร็ว
เดี๋ยว
เอาอันนี้ก็ได้ตัว
มันไง
มันก็ยังหลายแต่ว่า เอาสิบยกขึ้นสูงเด้อ ไทยพวกนี้กล่องก็ได้ เออ
เอาติดกันมาอีกวะเอาติดแค่ตาเบ็ดซื่อๆ
เดี๋ยวปล่อยนี่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ต้องเลยไม่ต้องจับเลยรอบนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตัวนี้ โอ้แค่ไหนไม่ดึงกันตัวนี้ผู้ดึงดึงเดือดละไม่มัน
เดี๋ยวบอก
มวยกำแขนเลย
อัดอยู่เลย
มวยแล้วมึงดึงผู้เดียวแล้วมึงจะเดี๋ยวเนี่ย
ผมงานทั้งนั้น
อ๋อ
ตัวใหญ่เลย
นี่เอฟเลยตัวนี้ เต็มปาก แต่ประเด็นนี้มาสอดปากมันอยู่ไม่ทิ้งกระมอม เอาเปิดกล้องพร้อมดิโอ้ยพี่น้องไอ้ผมลืมเมืองกล้องครับ เดี๋ยว อ๋อครับอันนี้ทุ่นลอยอีกนะครับนะ สงสัยต้องเปลี่ยนลงทุ่นลอยนะครับนะอันนี้น่าจะเป็นยี่สกนะครับ ถ้าเป็นปลาจีนมันจะหน่วงกว่านี้นะครับนะจริงนะครับยี่สกตัวสวยอยู่นะครับนะ น้ำใหม่เราอัดขึ้นมานะครับ ก็โอเคครับผมขนาดทุ่นยังได้
ไป
ได้ยี่สกก็ถือว่าโอเคนะครับตัวนี้ตัวสวยนะครับแต่มันมันเหมือนปลามัน
ไม่ได้กินเลย
ปลามันเออมันเหมือนขาดสารอาหารยังไงก็ไม่รู้นะครับผม เอาโอเคครับผมน่าลุ้นต่อไปผมน่าจะปิดกล้องนะครับผมผมน่าจะ พักกล้องไว้ก่อนเดี๋ยวมันร้อนเดี๋ยวแบตหมดเร็วนะครับนั่นนะ ก็จะพักกล้องไว้สักครู่ก่อนนะครับนะเดี๋ยวจะเปิดมาใหม่นะครับประมาณบ่ายจะมาส่งผลงานอีกนะครับว่าไทม์ไลน์ปลาจะเป็นยังไงนะครับผม โอเคครับนะ ก็สวัสดีช่วงบ่ายๆครับพี่ๆนะนะ ตอนนี้ก็ เดินทางมาบ่ายสองนิดๆนะครับผม สำหรับไทม์ไลน์ปลานะครับนะ ปลาก็เข้าทั้งวันนะครับผมแต่ก็ เข้าไม่ถือว่าถี่นะครับผมก็ห่างๆแต่ก็เข้าทั้งวันนะครับผม ตอนนี้ก็ดึงจน เมื่อยแล้วนะครับผมเพราะว่าเป็นทุ่นปลาจีนนะครับต้องใช้กำลังเยอะนะครับนะนะ สำหรับปลาจีนก็ตัวสวยอยู่นะครับ ตัวละโลกว่าโลกว่าอยู่ ก็ดูกันไปเรื่อยๆนะครับผมก็อาจจะปิดกล้องไว้นะครับนะ เพราะว่าแบตก็จะหมดนะครับ สำหรับประมาณ สักสี่โมงเย็นนะครับนะเดี๋ยวผมจะมาส่งผลงานอีกทีนึงนะครับว่าเป็นยังไงนะครับไทม์ไลน์ปลาเป็นยังไงนะครับ สำหรับตอนนี้ก็พักเครื่องไปก่อนนะครับนะนะ โอเคครับผม ไปนะทุ่นไปอีกแล้วนะครับผมเดี๋ยวให้น้ำใหม่เราเอาขึ้นนะครับผม ตอนนี้ก็บ่ายสองนะครับเมื่อกี้ว่าจะปิดกล้องก็เอาดูกันก่อนนะครับ ว่าจะเป็นปลาอะไรนะครับผมทุ่นลอยนะครับนะ ทุ่นลอยก็ไม่ปลาจีนเสมอไปนะครับยี่สกก็เข้านะครับนะ ยี่สกได้ทุ่นลอยก็เป็นสิบแล้วนะครับ น่าจะเป็นสิบหางได้นะตอนนี้นะครับเฉพาะยี่สกเข้าทุ่นลอยนะครับ เหมือนมาง่ายจังนะครับผม
มันจะมุดครับ
อยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ
มุดครับ
หลุดไปแล้วว่างั้นนะครับโอเคครับผม น่าจะลุ้นตัวต่อไปครับผม
ไปแล้ว
ไปแล้วครับนะสายออกแล้วครับ สังเกตคันกลางนะครับนั่นนะ โอ้ อยู่ไหม เฮ้ย ยังยังครับยังตุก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 อยู่ โผล่นู่นแล้วครับ ต้องไปเอาขึ้นก่อนนะครับนะเดี๋ยวมันไปพันกันครับ อุ้ย
อย่าเฝ้าฉีก ได้ยินอยู่ได้ยินเสียงลอกอยู่
พันกันก่อนนะน้องไม้เลย
เร็วๆ โอ้ เร็วๆ
ออกมาลูก กลับมา
ผมเห็นน้ำเปล่าผมอยากกินน้ำเปล่าเลย
เอารุดต่ำ
เอาได้สวายเก้าโล
รุดหรือไม่
ไหน
เก้าโลกับสิบโล
ไม่ไปหรือไม่ปุ่น เจือดไปเลยป่ะปุ่น
ข้างในอ่ะ
มันนะเดินไปมันก็ได้อยู่
อุตส่าห์ใส่เต็มที่เลย
แต่แดงปลามัน
ไม่มันตีมันเดินตีไปข้างหลังมันตามปลาสวายด้วยข้าง ปลาสวายมันเข้าข้างหลังไง มันเดินตีเลย เพื่อนมันเดินตี ตัวที่
ไอ้ที่บบ บบบบ
ไม่อยู่ครับนะ ไม่ธรรมดาครับพี่น้อง
ไม่
อันนี้ปลาอ้วนของเราอัดขึ้นมานะครับ
ไม่ ไม่นัดไม่นัด
ไม่หนักว่างั้น
ปลาไม่ได้
ไม่ถนัดนะครับพวงมาลัยคนละข้างนะครับผม เปลี่ยนมือนะครับ ขึ้นไหมไม่ขึ้นน่าจะยี่สกเอ้ยน่าจะปลาจีนหรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ยขอปลาก่อนละ
แต่ว่าติดป่านี่
อุ้ย จีนใหญ่ครับผม จีนก็น่าจะประมาณโลนะโลกว่าๆนะครับ เบิ่งปากไว้ก่อน
ฮะ
อึ๊บเลย
สองคานด้วย
นี่
เรามันสายโหดอยู่แล้ว
โอ้ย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 ตัวก็โลกว่านะครับนั่นนะตัวสวยอยู่นะครับปลาฝั่งนี้นะครับ โอเค เอา ทุ่นจมครับ ลมมาฝนเหมือนจะมานะครับนั่นนะ ต้องขออภัยนะครับเสียงลมนะครับเอาดูน้ำใหม่เราอัดขึ้นมาครับ ดู action คันครับผมเอา โอ้ อันนี้การันตีน่าจะเป็นปลาจีนนะครับผม มันหน่วงนะครับ ลมมานะครับนั่นนะฝนก็จะมานะครับ นี่นะครับฝนก็ไล่นะครับนะ โอเคตัวนี้น่าจะเป็นตัวสุดท้ายนะครับเดี๋ยวจะได้ส่งผลงานนะนะนะครับ สำหรับวันนี้นะครับลมแรงนะครับต้องขออภัยเสียงนะครับนะนะ อือความกันเหรอ น้ำใสละ เออขามา ถุงถุงถุง ปลาอะไรครับผมปลายี่สก เฮ้ยจีนจีน
ไม่จะไปกลัวเมาจนได้อีหลีวะ
ไปน้ำกันเลยไป อู้ตัวใหญ่อยู่ครับตัวสวยตัวสวย โอเคขึ้นมาเลยครับปิดปิดปิดจ็อบวันนี้นะครับผม ตัวนี้ก็น่าจะเป็นตัวส่งท้ายวันนี้นะครับผมนั่นนะตัวสวยอยู่ แต่ว่าหมุนตัวนี้ นี่นะครับ ก็ตัวสวยนะครับตัวโลกว่านะครับผม เนี่ยนะครับ ฝนก็ไล่นะครับนะจะต้องรีบเก็บเบ็ดก่อนนะครับ
เล่นเลิน
<laughs>
เอาก่อนเลยนะ
ก็โอเคครับนะนะก็น่าจะสมควรแก่เวลานะครับผม วันนี้ก็น่าจะสี่โมงกว่านะครับพอดีฝนมาไล่ก่อนนะครับผมก็ต้องรีบเก็บนะครับผม เดี๋ยวเดินทางลำบากนะ
ได้เยอะไหมครับ
สำหรับปลาพอได้อยู่ครับผมส่วนมากจะปลาจีนครับผม
โอ้โหปาเจ
โอเคครับมีน้าหนามาสามนะสอบถามนะครับผม ก็โอเคครับถามลายปลานะครับสำหรับวันนี้นะครับผม ปลาบ่อนี้เป็นบ่อใหม่นะครับวันนี้น่าจะเปิดใหม่นะครับคันละสองร้อยนะครับผม บ่อนี้จะอยู่ ตรงข้ามกับบ่อผู้ใหญ่นันนะครับผม บ่อร้อยห้าสิบไร่นะครับอยู่ตรงข้ามกันนะครับผมหน้าบ่อนี้น่าจะห้าสิบไร่แล้วครับ
ร้อยหนึ่งอ่ะ
อ๋อร้อยไร่นะครับผม บ่อนี้ร้อยไร่นะครับผมบ่อเปิดใหม่นะครับวันนี้วันแรกนะครับผม สำหรับน้าๆที่เข้ามาก็เข้ามาเยอะนะครับก็พอได้กันทุกคนนะครับผม ปลาก็มีทั้ง ปลายี่สกปลาจีนปลาสวายนะครับผมแล้วก็ปลาบึกนะครับแล้วแต่เหยื่อของน้าๆนะครับ น้าๆท่านไหนถนัดสูตรไหนนะครับปลาแบบไหนก็เข้ามาได้นะครับผมสำหรับไทม์ไลน์ปลาก็กินทั้งวันนะครับผม กินห่างๆก็แต่ก็เข้าทั้งวันนะครับไม่เหงาครับไม่เหงา โอเคครับไม่มีอะไรเดี๋ยวผมส่งผลงานวันนี้ครับผม เอ้า น้ำใหม่เราขึ้นมาแล้วนะครับผม อันนี้กระชังแรกนะครับนั่นนะ ต้องขออภัยนะครับต้องแยกกระชังออกนะครับนั่นนะ
แต่ทางที่สองกำลังจะมาตาม
อันนี้กระชังที่สองนะครับ อันนี้สำหรับกระชังแรกก็จะประมาณนี้นะครับ
เอ๊ะปลา
ไปถนนเลย
ปลาปลา
ไปถนนเลย
โอเคเดี๋ยว
คือถนน
ปลาจีนนี่ตัวดีป่ะฝั่งโน้นนี่
ขออภัยนะครับ
ตัวสวยครับตัวสวยฝั่งนี้
เออ
เอ้า ก็นี่แหละนะครับผมสำหรับผลงานวันนี้นะครับผม สองกระชังนะครับผม กระชังนี้ก็ เจ็ดแปดเก้าตัวนะครับผมกระชังนี้นะครับ ส่วนกระชังนี้ก็น่าจะยี่สิบอัพนะครับผม ยี่สิบเกือบสามสิบนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ
เนี่ยมีเฉลี่ยถ่ายรูปด้วยนะ
ปลาจีนจะตัวใหญ่กว่าบ่อผู้ใหญ่นันนะครับบ่อร้อยห้าสิบไร่นะครับผม ปลาจีนจะตัวใหญ่กว่านะครับ เพราะว่าบ่อปลาจีนบ่อนี้น่าจะไซส์ประมาณโลกว่าๆนะครับผม ก็โอเคครับผมเดี๋ยวจะฝากผลงานนะครับนะนะ โอเคครับสำหรับนาๆท่านไหนที่ดูแล้วนะครับ ที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม กดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอกล่าวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ